สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะฮะ กลับมาพบกับผมปลั๊กสามร้อยนะครับ วันนี้รับหน้าที่มารีวิวเจ้ารถสปอร์ตนะครับ ภายใต้ค่ายใบพัดสีฟ้านะครับ คือเจ้าข้างหลังผมนี่เองนะฮะ มันคือ BMW Z โฟร์ นะครับ โฉม อี แปดสิบห้า นะครับ ราคาเร้าใจมากๆนะครับ เปิดราคาวันนี้พร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะครับ แถม เก้า รายการ ราคาเราเปิดไว้ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และโปรโมชั่นฟรี เก้า รายการคือ หนึ่ง ค่าจัดไฟแนนซ์ฟรี สอง ค่าโอนฟรีครับ สาม ค่าประกันภัยฟรีนะครับ สี่ กล้องติดหน้ารถยนต์ฟรี ห้า บัตรเติมน้ำมัน หนึ่ง ปีนะครับ ตามเงื่อนไขของบริษัทนะครับ ฟรีนะครับ หก ถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ ขัดขัดเคลือบแก้วแบบเซรามิก สปาภายในสปาห้องเครื่อง ทุกอย่าง เก้า รายการตรงนี้ผมให้ฟรีหมดนะครับ เสียเงินดาวน์อย่างเดียวจบเอารถกลับบ้านได้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ตัวนี้เป็นโฉม อี แปดสิบห้า หรือว่าเป็นโฉมที่เขาเรียกว่าโฉมก่อนไมเนอร์นะครับ ก็ได้ความคลาสสิกและความเรโทรไปในตัวนะฮะ ไฟหน้านะครับ สวยใสเลยนะฮะ ไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้น รอยแตกรายงาก็ไม่มีนะครับ แต่แอมมีลักษณะขุ่นมัวเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจัดการขัดให้เคลียร์ให้ให้มันสวยใสนะครับ มาพร้อมกับไฟวงแหวนนะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวกระจงกระจังหน้าเองนะครับ อยู่ในลักษณะที่พร้อมใช้เลย ไม่มีรอยแตกรอยแตกรอยหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอบโครเมียมคิ้วโครเมียม ยังสวย ใส เรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ตัวอย่างที่ผมบอกตัวนี้เป็นตัวโฉมก่อนไมเนอร์ ซึ่งจะสังเกตได้ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนท้ายนะครับ กันชนหน้าเนี่ยมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ ซึ่งเป็นลักษณะวงกลมแบบนี้นะครับนะ เฮ้ยสวยสวยสวยนะครับ แล้วก็มาถึงด้านข้างของมันบ้างนะฮะ ด้านข้างก็ล้อตรงรุ่นของมันนะฮะล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับของแท้ BMW นะฮะ เก็บงานมาแล้วนะครับอาจจะสงสัยว่าทำไมมันดูใหม่จังนะครับเพราะว่าเราเก็บงานสี่ล้อมาหมดใหม่ทั้งหมดสี่ล้อเลยนะครับก็สภาพพร้อมใช้นะครับไม่มีคดไม่มีดุ้งไม่มีร้าวนะครับเรารับประกันได้นะครับยางสภาพพอไปได้อยู่นะครับใช้ได้ประมาณอีกสักปีหนึ่งสองปีก็เปลี่ยนนะครับ มาถึงด้านข้างตรงนี้ อีกจุดหนึ่งนะฮะตรงแก้มข้างนี่นะครับมาพร้อมกับโลโก้ BMW พร้อมไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ ได้อารมณ์คลาสสิกและเรโทรมากๆนะฮะใครที่ชอบ BMW Z โฟร์ โฉมนี้คันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดเลยนะครับนี่ สีเราเก็บมาใหม่แล้วนะครับเก็บมาหมดแล้วนะครับ สังเกตได้ว่ามันดูใหม่ดู ดูแบบน่าใช้มากๆนะครับมันขับทำให้รถเนี่ยมันดูสปอร์ตแล้วก็ มีความเท่ดุดันขึ้นในตัวนะฮะอ่ะไฟทงไฟท้ายเหมือนกันนะครับไฟท้ายเนื้ออะไรอยู่ในลักษณะที่ สวยนะครับพร้อมใช้ไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นรอยบิ่นไม่มีเลยนะครับไฟท้ายตัวตัวของมันเองจะเป็นลักษณะวงกลมแบบนี้นะครับล้อกับตัวเจ้ากันชนหน้าที่เป็นไฟสปอตไลท์เป็นวงกลมเหมือนกันนะครับ กันชนท้ายเดิมทุกอย่างนะครับท่อออกเป็นท่อคู่นะครับออกฝั่งเดียวนะครับออกจริงสองท่อนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมว่านะฮะราคานี้พร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆฟรีเก้าอย่างเนี่ย รับประกันได้ว่าคุ้มราคาแน่นอนอ่า เดี๋ยวเรามาดูภายในของเจ้า BMW Z โฟร์ คันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับ ภายในที่เป็นลักษณะสีแดงอย่างนี้นะคะรวมถึงแผงประตูด้านข้างนี้นะครับ เราเย็บใหม่ให้หมดแล้วนะครับอันนี้คือของใหม่นะครับเพิ่งเย็บเสร็จใหม่ๆเลยนะครับก็ใครซื้อไปได้ไปก็เป็นเจ้าของเบาะตัวนี้เป็นคนแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู ว่าคันนี้วิ่งไปกี่โลแล้วนะครับ สตาร์ทเลย ชึ่งเดียวติดนะฮะ แต่น้ำมันเหลือน้อยหน่อยนะครับล่าสุดที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ แปดหมื่นแปดพัน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ อ่าโอเค แปดหมื่นแปดพัน ใช่ไหมมุมซ้ายมือนะครับ แปดหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแต่ย้ำว่ารถคันนี้เป็นรถจดประกอบนะครับก็ หลับตาข้างหนึ่งแล้วกันนะครับดูสภาพรถเป็นหลักนะครับแต่ว่า สามร้อย Garagelife ของเราเนี่ยรับประกันเรื่องรถจดประกอบทุกคันนะครับ รับประกันเรื่องสภาพรถไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ น้ำท่วมทุกอย่างเรารับประกันหมดนะครับซื้อไปเท่าไหร่เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนเท่าที่คุณซื้อไปเลยนะครับก็พวงมาลัยเดิมสามก้านนะครับพวงมาลัยเดิมสามก้านไม่มี paddle shift ไม่มี multifunction ใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นสามก้านนะครับมีแต่แตรอย่างเดียวใช้งานง่ายนะครับด้านซ้ายเป็นเป็นตัวปัดพวก ไฟเลี้ยวต่างๆนะครับไฟ ไฟหน้านี่ไฟสูง ใช้งานได้ปกติแล้วก็เป็นตัว ปัดของ ปุ่มควบคุมนะครับทางหน้าจอตรงนี้ ตอนนี้มันฟ้องว่า กินน้ำมันไป สามสิบสามจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร เหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะมันมันเออมันอาจจะเหลือเหลือเหลือระยะเวลาเอ้ยระยะทางในการขับขี่ประมาณนี้นะครับก็เดิมๆนะครับมีจอตรงกลางที่ลูกค้าเก่าเปลี่ยนมาเป็น front ของ Pioneer แล้วก็จอด้านบนตัวนี้ซึ่ง ใช้งานไม่ได้นะครับ เสียไปแล้วนะครับนี่มันจะมีจอตรงนี้มาอยู่ นะครับปึ้ง แต่ว่าถ้าซื้อไปแล้วไปเปลี่ยนเป็นจอพวกจอ Android อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเข้าทีเข้าท่ากว่านะครับ ด้านขวาของตัวพวงมาลัยเองก็จะเป็นปุ่มที่ เปิดปิดไฟหน้านะครับไฟหรี่ใช้งานได้หมดนะครับ ไฟหน้าปัดก็สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้ใช้งานได้ปกติพร้อมกับไฟตัดหมอกหน้าหลัง ผมเปิดแล้วสะท้อนกระจกมาโอเคติดทั้ง คู่หน้าและคู่หลังนะครับ ปึ๊บอ่ามาดูตรงกลางนี้นะครับถัดลงมาจาก front วิทยุนะครับเป็นระบบ Air Condition นะครับ ก็เข้าใจง่ายไม่ไม่ใช่แยกอิสระซ้ายขวาเพราะว่าห้องห้องโดยสารเนี่ยเล็กมากนะครับมีอยู่แค่นี้เองก็ทางด้านขวานี่ก็เป็นอุณหภูมินะครับเย็นร้อนอย่างเดียวไม่มีบอกว่ากี่องศานะครับตรงกลางจะเป็นความแรงของใบพัดพัดลมนะครับแล้วก็ซ้ายขวาจะเป็น เอ ซี แล้วก็หมุนเวียนภายในรถยนต์นะครับด้านซ้ายก็จะเป็นทิศทางลมนะครับให้ออกตรงกลางนะครับออกทาง แผงหน้าแล้วก็ออกด้านเท้านะครับเข้าใจง่ายแล้วก็ลงมาอีกทีนึงตรงนี้สำคัญหน่อยเป็นปุ่มเปิดปิดตัวประทุนนะครับเปิดปิดตัวประทุนแล้วก็พวก cruise control เช็คลมยางต่างๆนะครับลงมา เป็นหัวเกียร์นะครับหัวเกียร์มีสี่ตำแหน่งนะครับ P R N D เข้าใจง่ายปัดไปซ้ายก็เป็น manual นะครับ Tiptronic ขึ้นลงอย่างนี้นะครับขึ้นลงอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ปัดมา D ปกติ N R P ง่ายๆนะครับไฟผ่าหมากอยู่ตรงกลางนะครับปลดล็อกรถล็อกรถก็อยู่ข้างๆไฟผ่าหมากตรงนี้นะครับเบรกมือ อยู่ใกล้ตัวนะครับก็ control ง่ายนะครับด้านหลังไม่มีอะไรแล้วนะครับมีช่องเก็บของอีกนิดหน่อยตรงนี้นะครับ เดิมๆเลยมีใส่ ดี วี ดี ซี ดี ได้นะครับ ก็มีช่องเก็บของด้านบนอีกนิดนึงแล้วก็ช่องเก็บของด้านหลังเบาะซ้ายขวาเนี่ยก็จะมีรูให้ใส่ของเล็กน้อยนะครับก็พอได้อยู่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของระบบเปิดปิด กับเจ้าตัวหลังคานะครับหลังคาตัวนี้นะครับเป็นหลังคาผ้าใบนะฮะ เป็นหลังคาผ้าใบเปิดปิดอัตโนมัติโดย กดปุ่มเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องกดล็อกดึงสลักใดๆทั้งสิ้นนะครับ สังเกตจาก ตัวกระจกข้างที่เวลาเราสมบูรณ์แล้วกระจกข้างจะขึ้นปิดแบบนี้นะครับปิดเสร็จเรียบร้อยโอเคแสดงว่า มันปิดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการที่จะใช้ตัวประทุนผ้าใบนะครับ มาด้านหลังนี่นะครับ การที่จะใช้ประทุนผ้าใบนะครับ มันจะมี ตัวนี้ ตัวนี้มันคือตัวที่เรียกว่าเหมือนตัวกันสัมภาระเวลาเราจะเปิด หลังคามาเนี่ยหลังคามันจะถูกเก็บอยู่บนตัว ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยต้องดึงตัวนี้ลงมาก่อน ถ้าเราเก็บกลับไปข้างบนอย่างนี้ปุ๊บ เรากดเท่าไหร่มันก็จะไม่เปิดนะครับเปิดไม่ได้ไม่สามารถเปิดได้นะครับถ้าเราอยากจะเปิดประทุนเราต้องเอาตัวนี้ลงมาก่อนนะครับมันจะกันกระแทกด้วยในตัวนะครับแล้วก็หลังคาจะมาเก็บไว้ตรงนี้นะฮะ อ่าโอเคเมื่อกี้ปิดแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ปึ๊บ เหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มเปิดค้างไว้ ต้องกดค้างนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยมือมันก็จะ หยุดการทำงาน ค้างๆอยู่อย่างนี้เพื่อเวลาการซ่อมแซมของช่างด้วยนะครับอ่ะกดต่อไป สังเกตจาก กระจกซ้ายขวานะครับขึ้นเสร็จเรียบร้อยก็คือว่าโอเคเรียบร้อยเปิดเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถเปิดปิดกระจกได้ อัตโนมัติแล้วนะครับเป็นรถที่ เรียกว่า สายแนวเรโทร วินเทจคลาสสิก ชอบมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว อี แปดสิบห้า คันนี้นะครับ มา เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะ เครื่องยนต์ของมันนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ มีจำนวนกระบอกสูบอยู่ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับก็ เรามีบริการ service maintenance ให้รถทุกคันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วก็นำรถเข้าไป service maintenance นะครับโดยช่างผู้ชำนาญการนะครับวิเคราะห์ถึงปัญหาแล้วก็สภาพรถณปัจจุบันว่ามีอะไรสมควรที่จะต้องเปลี่ยนหรือต้องทำ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถหรือเปล่านะฮะรับประกันได้รับรถ จาก สามร้อย กะรัตไปแล้ว ใช้งานต่อได้เลยยาวๆนะครับแล้วเรารับประกันเรื่องโครงสร้างตัวถังนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ส่วนทะเบียนและตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ คานเดิมสวย วิบเลยนะครับรอยเม็ดอาร์ครอย dot ต่างๆนะครับคมกริบเลยนะฮะ สังเกตได้นะครับ ดู คมกริบเลย นะครับซึ่งถ้าเกิด อุบัติเหตุชนนู่นนี่นั่นมาแล้วนะครับพวกรอย dot เม็ดอาร์คอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่อยู่ในสภาพที่สวยใสคมกริบแบบนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับกับเจ้า BMW Z สี่ โฉม อี แปดสิบห้า คันนี้นะครับตั้งราคาไว้ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมของแถมโปรโมชั่น เก้า อย่างนะครับค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนฟรีค่าประกันภัยฟรีนะครับขัดเคลือบแก้วแบบเซรามิกพีสปาภายในสปาห้องเครื่องนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเกียร์ฟรีนะครับติดกล้องหน้ารถให้ฟรีนะครับแล้วก็แถม บัตรเติมน้ำมันหนึ่งปีฟรีนะครับก็ใครที่สนใจนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับจองได้เลยออนไลน์เดี๋ยวนี้มีช่องทางการติดต่อง่ายดายซะเหลือเกินนะครับศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ย้ำอีกครั้งนะฮะศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 แล้วก็ ไลน์ แอดของเรา at sign สามร้อย garage underscore garagelife นะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ช่อง Facebook ก็ตามนะครับ สามร้อย Garagelife Showroom เข้าไปกด See First กด Subscribe กดติดตามกดคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ เอฟ ซี สามร้อย มาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ สามร้อย Garagelife ของเราแล้วกันนะฮะช่วงนี้ เป็นช่วงที่คนไทยเนี่ยเจอกับวิกฤตเรื่องเกี่ยวกับโรคร้ายนะครับเกี่ยวกับ เชื้อโรคโควิด สิบเก้า นะครับก็รักษาสุขภาพนะครับรักษาคนรอบข้างคนที่เราเรารักนะครับ จะไปไหนมาไหนก็คอยระแวดระวังให้ดีๆแล้วกันนะครับล้างมืออยู่บ่อยๆนะครับล้างหน้าล้างตัวอยู่บ่อยๆนะครับทำตัวให้สะอาดแล้วก็ป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันคนรอบข้างด้วยวันนี้ผมรักสามร้อยนะครับลาไปก่อนนะฮะเจอกันคันหน้าคันต่อไปว่าจะเป็นคันไหนวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ